บริษัท Archtech Supply จำกัด เราคือผู้เชี่ยวชาญด้านการออกแบบด้านสถาปัตยกรรม วิศวกรรมผ้าใบแรงดึงสูง และโครงสร้างเหล็ก3มิติ Space Frame ครบวงจร เราเล็งเห็นความต้องการและแนวคิดของลูกค้าเป็นสำคัญในการออกแบบผสมผสานรูปแบบที่มีมาตรฐานตามหลักวิศวกรรม พร้อมทั้งเลือกสรรวัสดุผ้าใบที่มีคุณภาพสูง มาตรฐานสากลจากต่างประเทศทั้งภายในและภายนอก รวมไปถึงทีมงานติดตั้งมืออาชีพ ที่มีความเชี่ยวชาญและประสบการณ์มากกว่า 20 ปี เพื่อให้ได้โครงสร้างที่แข็งแรง สวยงามตามดีไซน์ ได้อย่างลงตัว ไม่ว่าจะเป็นงานเล็กหรืองานใหญ่ เราพร้อมดูแลใส่ใจรายละเอียด ในทุกๆขั้นตอนโดยวิศวกรอย่างใกล้ชิด เพราะความต้องการของท่านคือหัวใจหลักในการทำงานของเรา สวยงาม ทนทาน ตามใจคุณ บริษัท Archtech Supply จำกัด